สวีดัสสวัสดีนะครับทุกๆคนทุกๆท่านนะวันนี้ก็เป็นวันของราชาทะเลลึกนะครับที่มีอุปกรณ์เข้ามานะครับนี่ไงอัญเชิญเฉพาะนะครับชุดคลุมทะเลลึกอันที่จริงก็เอากางเกงในก็น่าจะฮากว่านี้นะ <laughs> เออยิ่งตัวแม่งเหมือนซูเปอร์แมนอยู่แล้วกางเกงในตัวเดียวนะครับแต่อาวุธของเขานะครับจะเป็นชุดผ้าคลุมนะครับผมเป็นผ้าคลุมที่เข้ามานะครับเดี๋ยวมาดูก่อนนะครับว่าตัว ulti ของราชาทะเลลึก เอส เอส อาร์ บวกเนี่ยก่อนที่ยังไม่อัพอาวุธเฉพาะสามดาวเนี่ยจะมีอะไรบ้างครับก็มีดังนี้เลยนะครับก็คือต่อโจมตีต่อเนื่องห้าครั้งนะครับเป้าหมายรายเดียวนะครับสร้างความเสียหาย หนึ่งพันห้าสิบ ของพลังโจมตีและก็จะยกเลิกไม่ย่อท้อทันทีนะครับยกเลิกพวกไอ้ติดโล่อะโลเกริวเออแล้วก็มันจะมีโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับทำให้เป้าหมายรอบๆเนี่ยติดชำนาญกับกัดกร่อนแล้วเมื่อโจมตีไปเนี่ยเราก็จะได้หลอดเลือดพิเศษมาซึ่งจะเพิ่มจะเพิ่มพลังชีวิตให้ สี่ร้อยห้าสิบ ของเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีเป็นชำนาญคุ้มกายนั่นแหละโอเคประมาณนี้นะครับเดี๋ยวตอนนี้ผมเตรียมตั๋วไว้อยู่ที่เท่าไหร่เอ่ยครับตัวอาวุธผมมีอยู่หนึ่งร้อยห้าสิบใบนะซึ่งก็จะสุ่มอาวุธได้อยู่ประมาณสองชิ้นนะครับผมเลือกให้เป็นตัวราชาทะเลลึกครับผมอีกตัวนึงยังคิดไม่ออกนะว่าจะเอาตัวไหนนะครับเดี๋ยวจะพาไปสุ่มกันเลยนะครับสำหรับอาวุธเฉพาะนะครับอย่าไปสุ่มตัวนะเว้ยเอออยู่ไหนเอ่ยอัญเชิญจำกัดเวลาไอตัวจำกัดเฉพาะนี่ไงครับผมเดี๋ยวมาดูก่อนเลยนะครับข้อมูลของ skill นะครับ ulti หลังจากเป็นอาวุธเฉพาะสามดาวโอ้โหนะครับจะดูเหมือนเหมือนอนิเมะอะแบบตุ่มโอ้โหเหมือนจะช้าหรือเปล่าเนี่ยมันดูเหมือนช้าๆกว่าเดิมไหมเออมันก็โอเคอยู่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกันก่อนนะครับว่าในตู้สุ่มนี้มันจะมีอะไรบ้างครับไม่เชิงว่าสุ่มหรอกเออมันก็สุ่มได้แหละเออมันก็จะมีเศษนะผมว่าผมอยากได้เศษนะครับอยากได้เศษซึ่งมีอยู่แค่สามเศษอยากได้ตัวเศษแล้วก็อยากได้เป็นตัวชิ้นส่วนอุปกรณ์สีส้มเนาะที่เหลือก็ก็ไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นนะครับเดี๋ยวไปสุ่มกันเลยนะครับผมสุ่มครั้งแรกนะครับผมชวิงนะครับครั้งแรกได้เป็นเศษไม่ไม่ใช่เศษเว้ยอันนี้มันโซเว้ยเราจะสุ่มอยู่ด้วยกันประมาณ เจ็ดถึงแปด ครั้งนี่แหละครับใช้เจ็ดสิบใบนะในการสุ่มหาหาตัวอาวุธเฉพาะนะครับถึงจะได้นะครับยังไม่ได้เศษเลยสุ่มมาสามครั้งแล้วครั้งที่สี่นะครับครั้งที่สี่นะครับโอ้โหยังได้แต่โซมานะครับยังได้แต่โซไออุปกรณ์สีส้มก็ยังไม่ได้เลยครั้งที่ห้าครับทีนี้ครั้งที่ห้าครั้งที่ห้าโอ้โหได้เศษอุปกรณ์สีส้มมาแล้วครับผมครั้งที่หกครับผมครั้งที่หกจัดไปครับผมได้เศษอุปกรณ์สีส้มมาแล้วครั้งที่เจ็ดครับผมครั้งที่เจ็ดแล้วก็ได้เศษราชาทะเลลึกมาเดียวเองเหรอเฮ้ยน้อยจังละแต่ว่าก็ยังดีที่มีเศษอุปกรณ์สีส้มมานะครับก็ครั้งสุดท้ายนะครับครั้งนี้มอบโบนัสเนี่ยชุดคลุมทะเลลึกการันตีครับรอบนี้เรียบร้อยครับผม <laughs> ไม่ได้อะไรเลยนะครับอ๋อก็เรียบร้อยรับการันตีไปเลยนะครับแปดรอบนะอัญเชิญครบแปดรอบเราก็จะได้ขึ้นมาเรียบร้อยนะครับตัวชุดคลุมราชาทะเลลึกนะครับนี่อ่ะจังหวะนี้เดี๋ยวเราไป ขึ้นนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งขึ้นนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูก่อนว่าเวลาอัพเป็นอาวุธเฉพาะแล้วเนี่ยมันจะมีเอฟเฟกต์อะไรบ้างนะครับจากแรกเริ่มเดิมตีเนี่ยพลังโจมตีอยู่ที่ หนึ่งพันห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมก็ขึ้นมาเป็น หนึ่งพันสามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เพิ่มมาอยู่ประมาณ สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพิ่มจาก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้ศัตรูโดยรอบเนี่ยติดชำนาญกัดกร่อนแล้วก็หลังจากตัวเองเนี่ยเอ่อ ulti ไปแล้วเนี่ยก็จะได้รับเลือดพิเศษมาเพิ่ม หก ร้อยเปอร์เซ็นต์ พลังโจมตีดูดเลือดมาเพิ่ม หกร้อยเปอร์เซ็นต์ พลังโจมตีประมาณนี้นะครับส่วนเลือดสูงสุดที่จะเพิ่มได้เป็น หนึ่งพันห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่าเดิมนะครับเท่าเท่ากับตอนอาวุธสองดาวนะครับเดี๋ยวผมพาไป test อ่า damage ของราชาทะเลลึกก่อนขึ้นอาวุธเฉพาะสามดาวกันก่อนเลยเดี๋ยวไป test damage กับคุณคนดีคนเดิมนะคุณฝ้ายเดอะคิงนะครับคุณฝ้ายเดอะคิงบอกกูอีกแล้วเหรออะไรอย่างงี้นะครับ <laughs> คุณฝ้ายเดอะคิงไม่รู้เป็นคนประเทศไหนนะครับผมก็ไปตีเขาอยู่หลังเรื่อยเรื่อยนะครับตอนนี้ผมปรับเป็นอ่าเล่นเองดีกว่านะครับเอาเป็นอ่าตี ulti ไปเลยนะครับจิ้มไปเลยนะครับอะตอมิกจิ้มไปด้วย damage สองล้านสี่แล้วก็มูเมงเรเดอร์ buff ความเร็วให้แก่ราชาทะเลลึกเอาเดี๋ยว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 อย่าเพิ่งไล่โจมตีเพื่อน <laughs> เอาละราชาทะเลลึกผมไล่โจมตีไปจังหวะนี้ล้านสองนะครับล้านสองโอเคนะครับเดี๋ยวฝั่งเขาให้ทัตสึมากิ ulti มาสักก่อนนะครับเดี๋ยวจะมาดู damage ของราชาทะเลลึกของผมนะครับกรณีที่ยังไม่ได้อัพอาวุธเฉพาะสามดาวนะผมจะ test ยึดกันประมาณสามรอบนะครับผมจะตีตัวอย่างอ่าจักรพรรดิเด็กก็แล้วกันนะครับดวงหายไปแล้วโอเคนะครับ damage ครั้งแรกอยู่ที่สิบเจ็ดล้านนะครับเอาใหม่นะครับไป test อีกรอบหนึ่งนะครับสิบเจ็ดล้านนะครับครั้งแรกนะครับครั้งแรก damage อยู่ที่สิบเจ็ดล้านนะครับเอาละครับผม test ต่อไปเรื่อยๆครับผมเอาเป็นโซนิก ulti ไปเลยครับ ulti ใส่อะตอมิกนะครับผมซึ่งไม่ตายง่ายหรอกครับอะตอมิกนะครับเอาอีกแล้วครับผมไล่โจมตีอีกแล้วครับอย่าบอกนะไปตีด้วงอ่ะชิบหาย <laughs> ไปตีเด็กทำไมผมจะเอาเด็กมาเป็นตัวทดสอบเว้ยโอเคเอาใหม่เอาใหม่แล้วไอ้มูเมงนะครับเวลามันไล่ ulti เนี่ยมันมันเสือกไปไล่ ulti ไป buff ความเร็วให้ทีมตรงข้ามอ่ะ <laughs> เกรียนพอๆกับไอ้ตัว ไอ้จีนัทเลยนะครับเนี่ยเอาใหม่เอาใหม่อย่านะรอบนี้ไม่ต้องไอ้ติด passive ของราชาทะเลนะโอเคเยี่ยมนะครับไม่ติด passive นะครับรอบแรกเท่าไหร่นะสิบเจ็ดล้านเนาะรอบสองทีนี้รอบสองนะครับ รอบสองครับ ulti จะอยู่ที่บึ๊บบึ๊บบับ สิบสองล้านเอาอีกแล้วหายไปตั้งห้าล้านหายไปไหนล่ะเอาใหม่เอาใหม่นะครับ <laughs> ทำไมมัน damage หายเยอะจังวะตั้งห้าล้านเลยเอาใหม่เอาใหม่นะครับรอบที่สามทีนี้รอบที่สามนะครับก็ดังเดิมครับให้โซนิกเปิดไปก่อนนะครับแล้วก็ตามด้วยเฮ้ยเอาอีกแล้วครับผมไป buff ความเร็วหน้ากากหวานแล้วก็ตีหน้ากากหวานฝั่งเขาไปโอเคเรียบร้อยครับผมจังหวะนี้ยังเหลือจักรพรรดิเด็กให้ผมตีอยู่นะครับให้มูเมง buff ความเร็วไปให้ราชาทะเลลึกนะครับผม เอส เอส อาร์ บวกนะครับจังหวะนี้ทัตสึมากิเขา ulti มา damage จะอยู่ที่ เก้าแสนนะครับไม่ถึงล้านเองนะโอเคเอาใหม่นะครับทีนี้มามาดูครับผมครั้งที่สามครั้งสุดท้ายบุ๊บนะครับจังหวะนี้ damage อยู่ที่สิบสามล้านครับโดยเฉลี่ยจะตกอยู่ประมาณสิบ สิบสองถึงสิบเจ็ดล้านก็เฉลี่ยอยู่คงประมาณสิบห้าล้านอ่ะทีนี้มาอัพขึ้นเป็นอาวุธเฉพาะสามดาวกันเลยนะครับจังหวะนี้ก็ดูดิการอัพดาวผมเหลือแค่สี่ใบอะ <laughs> เกลี้ยงอะฮะจังหวะนี้ขึ้นไปครับผม พลังขึ้นมาห้า ห้าพันสามนะครับผมเลิศจู่โจมบ้าคลั่งนะครับเรียบร้อยครับผมจังหวะนี้โอเคซึ่ง นี่ damage มันขึ้นมาพันสามไว้ทุกคนเดี๋ยวเรามาลองไปดูนะครับแต่ถ้าน้อยกว่าการ test อาวุธเฉพาะสองดาวนี่คือฮาแตกเลยนะเออไม่รู้ว่าจะสุ่มมาทำไมนะครับสุ่มมาเอาอนิเมะนะครับผมจังหวะนี้ชิงฉับชิงฉับนะครับนินจานะครับ โจมตีไปล้านแปดนะครับเอาอีกไล่ ulti เพิ่มเพิ่มอ๋อตีเด็กอีกแล้วชิบหายโอเคเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ซึ่งไอ้ damage ไล่ โจมตีของตัวราชาทะเลลึกที่มันเป็น passive เนี่ยอันนี้ยังผมไม่ต้องกดข้ามก็ได้นะเพราะว่า damage แม่งเทียบเท่ากับ damage ulti ธรรมดาเลย มันไม่ได้ลดลงเท่าไหร่เลยนะ เท่าที่สังเกต อ่ะ โอเค เอาใหม่ เราเนี่ยหวังว่าจะไม่ตี เอ้ย อีกแล้วนะครับ อย่าตีเด็กนะ อย่าตี <laughs> จบเลย โอเค โอเค เอาใหม่ ลูกพ่อ เอาใหม่ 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 คลิปนี้น่าจะยาวหน่อยนะครับผม เนื่องจาก passive มันเนี่ยแหละนะครับ โอเค คืออันที่จริงผมต้องเอาโซนิกออกไม่ให้มันเปิดตัวแรกใช่ไหม ยังไงก็มันก็ติด passive อยู่ดี เพราะว่ามูเมงผมก็เปิดก่อนแล้วเนาะ โอเค มูเมงเปิดปึ๊บ จังหวะนี้ อ่า เรียบร้อยมาครับ ครั้งที่หนึ่งในการ test นะครับ กรณีอาวุธเฉพาะสามดาวนะจ๊ะ มาครับ อาวุธเฉพาะสามดาวครับ ตีจักรพรรดิเด็ก อืม อัดเข้าฝาครับ อือหือ สิบห้าล้าน อือหือ ก็ถือว่าสวยนะ สวยอยู่ สวยอยู่ ก็ ก็กลางอ่ะ ผม ผมไม่ตีค่าให้มันสูงมากเท่าไหร่นะครับ สำหรับ Ultimate Skill ของตัวราชาทะเลลึก เอส เอส อาร์ บวกเนี่ย จะถามว่าสวยมากไหม มันก็ไม่มากเท่าไหร่นะครับ ส่วนตัวชอบ ชอบของบาคุซัน เอส เอส อาร์ บวกนะ ส่วนตัวแบบมันดูสวยดูแรงมาก สับทีหน้าจอสะเทือน อารมณ์เหมือนแฮมเมอร์ แฮมเมอร์สโตนในเกมฮอนอะ ฟาดจอแบบสะเทือนอะ ประมาณนั้นเลย โอเค มาดูครั้งที่สองกันทีนี้ ครั้งที่สองครับผม อัดเด็กเข้าฝาไปปุ๊บ จังหวะนี้ damage อยู่ที่ สิบห้า ล้านครับผม โห สิบห้า ล้านสองครั้ง เฮ้ย ทำไมมันน้อยกว่ากรณีเป็นอาวุธเฉพาะสองดาววะ เฮ้ย เอาอีกแล้วนะ โกเคสึก็รอบนึงแล้วนะ มาราชาทะเลลึกก็เอาอีกรอบนึงได้เหรอ <laughs> เออ ไม่เอาดิ ไม่เอาดิ ไม่เอาอย่างนี้นะครับ โอเค สุ่มมามันก็ต้องมีดีขึ้นดี อย่างน้อยก็ได้อนิเมะขึ้นมาเนาะ ได้แอนิเมชันในการโจมตี มาอีกแล้วนะครับ อย่าตีเด็ก อย่าตีเด็ก โอเค เรียบร้อย ตีด้วย โอ้โห ยี่สิบล้าน โอ้โห สุดยอดว่ะ ยี่สิบล้าน เฮ้ย เอาใหม่ เอาใหม่ ลองดูดิ ตีเด็กรอบนี้เท่าไหร่เอ่ย มาครับ ปึ๊บ จังหวะนี้ อื้อหือ สิบหกล้าน โดยรวมนะ ค่าเฉลี่ยถือว่าสูงกว่านะครับ ตกอยู่ประมาณ สิบห้าถึงสิบหก ล้าน ก็ ก็คงประมาณนี้นะ สำหรับอาวุธเฉพาะของตัวราชาทะเลลึก เอส เอส อาร์ บวก พรุ่งนี้ก็น่าจะเป็นวันอัดคลิปที่ผมจะเฉลยแล้วแหละครับว่าพลังลบผมอยู่ที่เท่าไหร่ในตอนนี้ เดี๋ยวให้ดูในอันดับดีไหมวะ ไม่ให้ดูดีกว่า เออ ให้ดูดีกว่า นี่นี่นี่ยังอยู่ที่ สามสิบ ล้านอยู่เลยนะครับ ในอันดับ ลำดับอยู่ที่ หนึ่งร้อยสาม นะครับ ก็รอลุ้นกันนะครับว่าพรุ่งนี้ว่าใครจะได้รางวัลไปนะครับผม อ๋อ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงกล่าวคำว่า บ๊ายบายนะครับ จุ๊บ